อยากได้คักแต่ยอดวิวเดี๋ยวนี้
อยากได้ตัวเนาะ
มองหันอยู่ที่นี่เสียเปียวอยู่ทั้งปลายไฟติดเดี๋ยวนี้
ครับบัดนี้สิขึ้นกอไผ่ได้บ่ให้นี่
กอไผ่
ครับ
ห่วยห่วย
ได้ยอดวิวเนาะบ่ง่ายบ่เลยบ่งวยลงอยู่บ่เลย
อยากได้ มันสิได้ยอดวิวคือยอดเมี้ยนเนาะเดี๋ยวระวังเด้อเจ้าจะขึ้นไปหายอดวิวคักปานนี้เด้อไปไปโอ้ยนี่ครับเพิ่นจะได้ยอดวิวเนาะ กอไผ่ <laughs> เอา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 
ได้เด้มันสิได้ยอดวิวอยู่เด้
ได้ยอดวิวติ
ครับมันได้ยอดจังซี่ล่ะ
นี่ได้จังซี่ติ
ครับ
โอ้
เอาก่อนใดเนาะบัดนี้เอาก่อนกลางหน่อยคู่เนาะ
ก่อนกลางก่อนกลางแล้ว
ก่อนกลาง
ก่อนกลางในเรื่องใด
ได้
โอ้ได้ลำได้สุเรียง
ครับ
เอาโลดเอา
กาดำก่อนกำกาดำนี่ล่ะ
ก่อนใด
Play by TF card.
นี่โอ้ย่านยอดวิวตกขึ้นนั่งเทิงเลยรุ่นเดียวปลายไผ่เด้อ
ครับ
คันเจ้าขึ้นได้งามพุ่นยังสิได้วิวหลาย
อมละรวยได้แล้วบ่ มหาละรวยผู้ขาเสกใส่แป้งแล้วกระเป๋าไปตามลมอมคาถาลิ้นทองของสัมมาพระครูดมสิจมห้วยดอกมนกาภาษาธรรมมันสุดทินลิ้นทองกาละเวเสกมนต์ขังใส่ผู้เฒ่าหอดยามเศร้ายาสุติงโอ้ยฟังแล้วมิดอิงติงลืมเขียวมากพันยาอ้อกุโตสิมมาลีมาก่อความคุ้มขังคือถูกวานจังงังคุณผู้ฟังยังเอาหัวณปิดโจโมปิดจานปิดทวารทั้งเก่าอย่างเอานอนจนแกงเออพวกแม่ป่าพ่อหลวงกับถึงสาวสำน้อยได้ฟังข่อยแล้วคิดถึงลืมหัวหนึ่งเข้ามาสาวแม่ห่างแม่ไม้อย่าเฝ้าใส่ไข่พอฟังบักหมอกาดำสิเป่าแขนลายนอเมียนอนคอยอยู่ทางบ้านจนลืมเมื่อหยอดน้ำเออตาเอาลำหมดคือนอดมือเศร้าให้มนเขาก็ควมสรุปความวันเบานิทานเก่าอย่าฟังกายตาเว้นสาย3 โมงโอ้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 จังคอยลาลงหาดบ่แม่นคุยบ่มีหวานสิทธิ์ของทำใจหวานคันได้เว้าแล้วต้องแม่นขอโทษเด้อแฟนแฟนฟังผมคุยแล้วสิคุยโอ้ยเอาคำเขาแม่นปอนลงโอเดนนอโอ้โอ้ยโอ้แฟนหมอลำเอ้ย ครับ
สิลงบ่นี่
ลงอยู่ครับ สิลงอยู่
วิวสิบ่ตกเด้
บ่ย่านวิวตกดอก
ขึ้นใหม่ติ
ขึ้นใหม่ก็ได้ตัว
ปีนใหม่ติ ขึ้นมันสิตก เอาลงมา ลงมา ลงมา เนี่ย บ่ต้องย่านวิวตกไปนะ <laughs> นี่วินเปลี่ยนไป
ครับ
นี่วินเปลี่ยนไป
สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พี่น้องทั่วภาคอีสานหรือว่า
ทั่วโลก
ทั่วโลกนั่นล่ะครับ ผู้ใดเบิ่งอยู่ทางใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อครับ กดไลค์กดแชร์ซอยแหน่ ช่องไอ้ครูน้อยแฟมิลี่เพิ่นนี่ล่ะครับ มรดกอีสานบ้านเฮาเด้ จักหน่อยบ่มีหมอลำเด้ คันมีแหน่ก็มีพ่อลูกหลานได้มา
ไผสิมาเรียนนำ
ไผสิมาเรียนนำก็มาโลดเด้อครับ ซุปเปอร์มหาการเปิดแล้วซุมื้อนี้ครับ อยู่ห้วยผึ้งนั่นล่ะ ผู้ใดทึก
ไผอยากเป็นลูกศิษย์อาจารย์ถวิล
ครับ
มาเลย
หรือว่าแม่ปทุมทิพย์ก็ได้ครับ แม่ปทุมทิพย์สีทอง เกสรพรสวรรค์ครับ โอ้ นางเอก มีแต่นางเอกยอดๆ เลยครับ
เป็นไงครับ กฎหมายเปลี่ยน
ดอกซ้อนเสียงเสน่ห์ก็อยู่นี่
กฎหมาย 5 เม็ดเปลี่ยนไปนี่ เหลือเม็ดหนึ่งนี่คือ
โอ้ย เปลี่ยนหลายครับ
<laughs> มีผลกระทบบ่ครับเนี่ย
บ่ให้ทบคนตัวเนาะ
ทบตัวเนาะ
ทบหลายตัวเนาะ
ทบหลาย บ่ไหวเลย เปลี่ยนกลับไปกลับมา
โอ้ย มันเปลี่ยนโพดเนาะ
จาก 5 เม็ด เม็ดหนึ่งก็ผิดติบัดนี้
ผิด ผิดครับ ผิดบ่ได้ ครึ่งเม็ดก็บ่ได้ครับ
เอาเฉพาะร่างกาย
ขาหนึ่งก็บ่ได้ น้อยๆ ก็บ่ได้
อดเอาเด้อครับ
อดตัวเนาะ
ต้องหาทางหลีกเลี่ยง
ครับ พี่น้องก็หลีกเลี่ยงนะครับเด้อ ทุกคนผู้ใดก็ได้
ครับ ครับ
จะเอามันเถาะ
เออ เอา
บ่ดีกับเฮาดอก
เออ เอา
สังคมบ่ยอมรับ อย่าเลยครับ
อย่าเลยครับ
ครับ ส่ำนี้แหละครับ
นี่